สักครู่ขอปรึกษาแผนกันก่อน คำถามมีอยู่ว่า เฮ้ยไปไหนอะ ไม่มีแบ็คเลย เลือกคนก่อนดีกว่าว่าใครจะตอบ <coughs> ขอสาวๆสวยๆสักหนึ่งคนครับ อะไรนะฮะ หนูยังไม่สวยต้องอีกสัก2 ปีผมยาวกว่านี้สักนิดนึงนะฮะ2 ปีอาจจะยังไม่พอต้องเป็น3ต้องไปทำนมด้วยนิดนึงนะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวดู3 ปีข้างหน้าเด็กผู้ชายไม่ใช่เด็กผู้ชายพูดผิด เด็กผู้หญิงคนนี้จะสวยเช้งอาจจะเป็นนางสาวไทยก็ได้นะจ๊ะ คำถามมีอยู่ว่าอะไรนะลืม ขอหนึ่งคน พี่ก็ได้ครับ ทำไมอ่ะ มีแต่คนรังเกียจอ๋อเป็นทอมไม่ใช่ผู้หญิง ตายแล้ว เอางี้ แฟนคลับผมคนไหนไม่ผิดเพศบ้างครับ ยกน้อยมากเลยขนาดเด็กๆยังไม่แน่ใจเลยว่าเอ๊ะถูกเพศไหมวะ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าแบตหมด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ โอ้พอจะถามปุ๊บพูดว่านี่ไงไม่กล้าถามต่อเลยอะ ถ้าแบตหมดเราต้องถามดาราคนไหน เฮ้ยไม่รู้ว่าเฮ้ย เอางี้ <coughs> คือ รู้แล้วผ่านไป เฉลยให้คนที่ยังไม่รู้แล้วกัน รู้ไหมว่าใคร ถือว่าไม่รู้นะคำตอบคืออ้ำอ่ะทีชาร์จ เฮ้ยพี่มาร้องเพลงแทนผมไป จะกลับบ้านแล้ว เอางี้ มีความสุขกันมา สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะเต้นไปด้วยกัน พูดซะเหมือนจะร้องเพลงช้าเลย